ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีไหมลูก สวัสดีแล้วค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอ้ยเกินโอ้ย สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนด้วยครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับพี่น้องครับผมโอ้ยมือนี้แล่นอ่านแล่นหลังครับพี่น้องวุ่นวายไพ่กระต่ายอีหลีมือนี้นะ ฮ้อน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 พี่น้องครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปหน้ามาหลังครับผมขอแสดงความยินดีนะครับกับ พี่หน่องเยอรมันนะครับพี่สาวคนสวยนะครับได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับเป็นตำแหน่งที่ พี่หน่องวาดหวังไว้มาหลายปีนะครับวาดฝันไว้นะครับก็คือพี่หน่องของเรา ตามจริงพี่หน่องไม่ให้บอกหรอกแต่บุมก็อยากจะบอกนะครับพี่หน่องทำงานอยู่องค์การไปรษณีย์อยู่ที่เยอรมันนะครับเมืองมิวนิกนะครับพี่หน่องได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่หน่องนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กับพี่หน่องด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่หน่องนะครับได้เลื่อนตำแหน่งอยู่ที่องค์การไปรษณีย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับวันนี้มาดู บูมน้อยขายเสื้อผ้าเหมือนเดิมครับก่อนจะมาแกะกล่องนะครับวันนี้มีเสื้อผ้า หลายอย่างเลยนะครับขอฝากร้านเสื้อผ้าบูมน้อยไว้ด้วยนะครับก็ใครอยากจะอุดหนุนนะครับก็ไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ไลฟ์ประมาณ5 โมงเย็นเพราะว่าอากาศมันร้อนตอนแรกไลฟ์4 โมงแต่ทุกวันนี้เลื่อนไปเป็นไลฟ์5 โมงเย็นแล้วนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ แอดมินก็ลุ้นเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นกล่องอะไรนะครับมาดูนะ มาดูว่ามันเป็นกล่องอะไรนะครับก่อนอื่นขอบพระคุณนะครับผม พี่พัดแพร่นะครับหรือว่าพี่วีวีของเราส่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีก มาแต่ใสอีก มันคืออหย่างระวังแตกว่าสันว่าเบิ้งพี่น้องระวังแตก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแกะกันว่ามันคืออะไรนะครับรอบไลฟ์คลิปนี้ก็หันหน้าใส่กล้องหันข้างใส่กล้องนะครับกันไก่กันไก่ กันไก่ยุ่ใส่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องลีนาสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องดินดาประมาณปี2 เดือนนะครับแต่ว่าฉลาดมากครับ มาแกะกล่องดูว่ามันคืออะไรนะครับ เตรียม มึงมายังนี่ ฮะอย่าจับลูกอย่าจับ แป๊บนึงพี่น้องครับแป๊บนึงลูกสาวข่อย แป๊บนึงลูกอย่าจับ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 มานั่งพี่มาพี่ฮึบ แล้วมาแกะดูว่ามันคืออะไรนะ บูมน้อยก็ตื่นเต้น มดมันคืออะไรมด หวี หวี หวีเอามาแกะดูว่ามันคืออะไร พี่พัดบอกว่า ระวังแตกไปสั่น เอ้ยแกะออกมาแล้วแต้มแต้มแต้มยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร หวี อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันคืออะไร อันนี้แกะก่อน อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ค่อยๆแกะ แกะยังไงอ่ะ พี่พัดบอกว่าระวังแตกนะครับ แกะเบิ่งก่อน แกะดูก่อนนะมันคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ หวี ขอบพระคุณมากๆเลยครับโอ้โห โอ้ย น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยครับ เห็นลินดาด้วย อุ้ยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณพี่พัดแพร่ นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอ๋อ
เอาเดินมาดูลูกเดินมาดูคือใคร
อุ้ย
อุ้ยลินดาเห็น
เป็นรูปถ่ายนะครับน้องลินดานะครับเห็นปะลูกลินดาเห็นปะ เห็นปะ เห็นปะ รูปถ่ายอุ้ย นะครับขอบพระคุณพี่พัดแพร่นะครับโอ้โหนะครับเอารูปไปเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นงานอะไรนะนี่ นะครับขอบพระคุณพี่พัดมากเลยนะครับมีคุณค่ามากๆนะครับ นะครับ อ๋อแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับส่งมาให้เล่นเกมเนาะ เสื้อผ้าส่งกลับมาให้เล่นเกมแล้วก็มี แคบหมู แคบหมูนะครับมีแคบหมู นะครับแคบหมูขอบพระคุณพี่พัดมากนะครับแคบหมูนครสวรรค์นะครับบูมน้อยก็จะ เอาไว้ กินกับส้มตำนะครับ กับขนมจีนพี่แพรวพราวนะครับเดี๋ยวบูมจะไปถ่ายคลิปอยู่ที่นานะครับผม เส้นขนมจีน แพรวพราวสาวอีสานนะครับขอบพระคุณมากเลยเดี๋ยวบูมน้อยก็จะเอาไปติดไว้ที่ห้องนะ นี่นะ เดี๋ยวจะเอาไปติดไว้ที่บนหัวนอนนะครับเฮ้ยหรือว่าเอาติดไว้ข้างบนนี่ก็ได้เนาะ ติด เอาไว้ที่นอนเนาะนะครับโอเคมีแคบหมูแล้วก็มีเสื้อผ้าส่งมาให้เล่นเกมนะครับ บูมน้อยก็ขออวยพรให้กับพี่พัดแพรนะครับจงมีแต่ ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับพี่พัดแพรนะครับขอบพระคุณพี่พัดแพรด้วยนะครับที่ฝากเส้นขนมจีนมาแล้วก็แคบหมูบูมน้อยก็จะเก็บไว้กิน นะครับเบิร์ดเลยนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ